เอาพี่น้องคือเก่าแหละเห็นปลาข้าวโพดจังซี่กับแม่นได้เลยนี่ เฮ้ยปลาข้าวโพดปลายางไง แนวเก่าละหามิม มีปลาข้าวโพดแล้วไม่ได้ดงข้าวโพดแล้วอยู่นี่แม่นเบิด แล้วรอบูมใดกัน ปฏิทายซื้อเบิ่งเดี๋ยวมันหาได้ก่อน ตัดออกมาก่อน
โอ้แม่งเลยเนาะของรักหลาย
มันคือว่าอันบ่มีตัวมันคือเดี๋ยวห้างหลุด มาอ่ายครับ
โอ้ลูกก็มีหรอก มึงเอาหรือบ่เสร็จแตกอะ เอาเลย มันหวาน หัวเอาไปแม่ง ฮะ
เออ อืมพี่น้องเอ้ยห้างขาด ห้างมิมก็หายากยากโอ้ยกล้องสีล่ม อืม อ้าวมองตั้งดีๆกันน่ะโอ้ย มันสิหงายหนา ถ้าขีดสู้กันมึงก็ไม่ได้หงายหนา เรื่องน้ำหวานมันเกาะอยู่ติ้งติ้งอ่ะ เห็นอีกบ่หาม ใส่ถุงอ่ะ เดี๋ยว แปลอีกก่อนแล้วข่อยสิท้ายซื้อเบิ้ง น้ำหวานหยดติ้งติ้งอยู่นี่ แปลอยู่เพิ่นอีกห้างหนึ่งเพิ่น ขึ้นได้บ่ทางนั้นขึ้นเบิ่งดิ
เอา ปวดแล้ว
ก็ตัวอ่อนบ่ไตเงียบๆอยู่นี่
ตัวอ่อนตัวแก่ใส่ไปรถ
นี่ได้ หายาก มันหลีดีจ้ะมิม มันฉลาดฉลาดแต่มันหลี อย่างแต่คนไปเห็นห้างมัน ได้สองห้างเลยนี่ เห็นอีกบ่ ฮะเห็นสองห้างทำนี่บ่
เนี่ยก็ยังสายเราบีบอยู่ของน้อยหน่อยแม่
ตั้งปังใดสู อืม เอาปังใดลงปังนี่มีงานนี่บ่
สิ่งกับห่างห่างๆเสียตัว มันนุ่มๆเนี่ย นี่
ก็ได้เท่านี้แหละพี่น้อง ตัวสวยแล้วมันหายากห้างมันน่ะ เอาซ้ำนี้ก่อนไปท้ายจะเบิ้งให้คันเห็นอีกกัน อ่ะมาพี่น้องมาต่อสติหาเห็นแต่ละห้าง ห้างนี้แหละอันนี้แหละ ฉันเอาเด็กก่อน ไปท้ายสุเบิ้ง เสียงรถเพิ่นหมดเดี๋ยวนี้ เสียงรถเพิ่นเพิ่นขี่กลายไปนี่โอ้แต่ยังเสียงเพิ่นอยู่ไกลๆแหละนี่ที่รถกระบะ นี่ปลากระโพด
เอาขวดเดี๋ยวมามอเนี่ย
เออเนี่ยมันข้างเขายางไกลมากเลยเพิ่นเอารถกระบะขี่เข้าไปเลยนี่ ต้นมะขามที่กูนั่งกับเมียนเนี่ยที่กลายไปเห็น โตก็ยังคนบอกอยู่ไกลๆไปใช่ เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ เรียกเรียกคลิปเลย ทางจริง
นี่งามอยู่
เอ๊ะ อ้าวพอได้ถ่ายให้ปกคลิป ปลาได้จะสองถุงบ้างสามถุง เอา ว่าจะได้เออ
เนาะ ลุกมาได้ โอ้โหเหยียบหางห่างแล้วเนาะ โอ้ โอ้ห่างห่าง โอ้น้ำมันแตกซ้ำ
ยังมันเขาไปอยู่นี่เหมือนหู้ในเนาะ
อยู่เลิกครับ
ผมก็ยันคนเอาเนาะสัว มันเห็ดแผลนะจีแต่ให้มันหันมันยังเขาทีละตัวสองตัวไว้เขาไปหลายๆเมียอย่างก้นหัวห้างมันอยู่หันเนาะ มาห้างนี้เขาได้ทายเห็ดโบกขีดอยู่ห้างสีขาวห้างงามอยู่น่ะ ต้องแคบรูปจังหน่อยเลย
มันก็อยู่เลิกให้เว้ย
อ๋อนี่เหลือกเนาะเขาอยากคนเดียว วันนี้ปุยได้ไปไหนวะไอ้ปุยมือนี่คือบ่ได้ไปของเขาเนาะมือนี่
อ่ะ
อีปุย ห้างไงอยู่หำขนาดห้างนี่แหละห้างงาม ห้างงามพี่น้อง เอาหญ้าขอที่ขาดมันบัดยามันนั่นตัดแล้วขอที่ขาดเรียนไปตั้งมันตั้งยากมันตั้งขันแท้หน้าเลย ตั้งหันละ เอาแดงคอยเบิ้ง นี่ยังหำ
ของเสีย ที่ขอบไปอีก โอ้ย
ตั้งหัวมึงน่ะเกาะนี่ ที่ไปจอดใจไม่จอดใส่เสียงฟิวตูรถตึม ก็ยังว่าสีใดแล้วอุตส่าห์ฝ่าไปท้ายไว้ ไปกดไว้อย่างดีหืมแบบผู้ชี้ ผมก็แหงบ่มีอยู่ ระวังกำงาอยู่ข้างหัวมึงนะเวลาเบียงออกมาเนี่ย เสียงปลาจีเดือดบ่บูม แจ่มแจ่มนี่นะในน้ำนะ มันบ่อนดีอยู่ ปลาขาวปลาเดือดปลาหยังก่อน โอ้ตัวนี้คือออกมาหากวนมูแต่ว่าบินออกมาตัวบางไงวะ
โอ้
เพลงงามๆเลยฮังเนี่ย ฮังงามอยู่ฮังใหญ่หอม จากนาทีเหรอก่อน ยังว่าสิได้สิได้ถามมาหับทีนี้บอกเขาสี่นาทีเลย
เนาะ เจ้าของเสีย ปิดหน้าปิดตาเบิดแล้ว เนี่ย
เดี๋ยว เราขอแคปหน้าจอกันเด้อพี่น้อง ข้างในอยู่ ให้ค่อยแคปจังหน่อยกัน เห็นสามบ่อันเสียง ก็มีบ่กิน เด้อเด้อติดตันนะ ชมเมืองทำนี่แหละตัดเด้อ มันเห็นสามบ่บ่หน้าจอเห็นมืด ว่าสันบ่ได้บ่ห้างมันสิห่างวะบูม ทำไมไม่อายเชียร์เนี่ยขึ้นหนักเลยสู พวกไม่น้อยค่ะสู ว่าแม่ยังแข็งกว่านี้บ่มีบ่วะ บูมถือเนี่ยหนักวะ
ไม่ใช่ แข็งก็มุ่นเบิดแหละ
กูถือปวดมือเลยมันห้างมีมสิรุดมือกูอยู่เลยนี่บูมมันหนักเลยนี่ว่าบ่หนักเลย
ไม่เกี่ยว
เอากูก็ปวดมือเป็นเดียบุม กูถือให้กูก่อนนี่กูหนักมือกูนี่ มันให้หมองถือนี่หน่อยอยู่
ขาขาแล้ว
ว่าอย่าสั่นอย่าสั่นว่ะ ใช่ละงานนั่น
โอ้น้ำบานแม่งลูดรูดหัวน้ำบานหรือว่ามึงเนี่ย
เอาตาดอก ได้ใส่ถุง
ได้อีกทางนึงกลับบ้านเลยไปละ
มีมันควันดีเถอะเนาะพญากูพ่อเหรอควันน่ะ ย่างเสียควันน่ะติ บ่ควันให้
น่ะก้อยเอาแม่งห่าง หนามไป
โอ้ปวดหลัง ผมจะหนีนี่ก็ได้ โอ้ยมันยังดึงยากอ่ะคนยังเฝ้าอยู่เนี่ย ออกมาสองถุงสามพวก
โอ้เป็นแม่งเดี๋ยวละมันบ่ขาดไปเที่ย ขาดว่าใส่แม่งไปหลดละ แม่งตัดสิบรอบแม่ง เปล่าให้ได้หน่อย
เอาไปอย่างที่จับอยู่บุ๋มคือบ่ไหลมันข้ามมึงนี่บ่
เอาถือไป
โอ้ยมีใหม่ มันแห่งหนักห้างมันเนี่ย ห้างมันใหญ่เกินไปบ่ ย่องเขาบ่ได้บ่บีบเขาไหมเออมันโค้งๆไหม
จับไปฟังนั่นน่ะ จะดึงกับกูแม่กูใส่เองฟังเอง จับไปซื้อจับพุงไว้ จับพุงฟังมึงมันเอาไว้นะ
เอาหยอเอา
ไป
เอ้ยหามึงหาแต่แนวต่ำ ใส่ถุงจะใส่ถุงเนี่ยมันบ่ได้มันค่าลูกมัน
อย่าลืมดับไฟใหม่
อืม
ตอนตอนนี้
ได้หาเอาอีกก้อนพี่น้อง เบิ่ง อีกข้างหนึ่งจะได้กลับบ้านแล้วหาโมงกว่าแล้ว อืม นะพี่น้อง กำลังเอาอีกข้างหนึ่งอยู่โมโหให้แตนอยู่นี่ มันใส่เว้ย นี่มาดึงเอาใบกล้วยอยู่นี่มาหาตอดกันไหมแตนไหม ตอดตีนข่อยไหม ข่อยดึงใบกล้วยจังสินะบ่มีมีดนะสันสันสันในบินผึ่มมามันทั้งมันนี่ไฟจุดถิ่มอยู่โมโหเว้ย มิ้มตัวที่บ่ว่าเลย ยังได้ขายห้างมันในแตนตอดนี่ตี เป็นตะขาถิ่มแตนอย่างมูออกตัวเลี้ยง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 แดงแดงดอก ก็แตนยังดอก โอ้เดี๋ยวลอกบุเอาอีกอันนี้ก่อน โมโหเสียดให้แตนทันเศร้าอยู่นี่ มันด่านเนี่ย ห้างมันอยู่ใส่บุ ว่ามันแตนมันแตนเดียวกับที่มันอยู่ต้นยางบ่ว่าบวม มันแตนเดียวกับอยู่ต้นยางบ่เกาะ จักว่าเฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงแดงแดงยังแดงรู้แต่ว่าตัวออกแดงแดง แดงแดงดำดำไหม เดี๋ยวให้บูมเอาได้ก่อนขอเสียนท้ายสู้เบิ่งอีกดอกเอาซ้ำนี้ก่อน พี่น้องเอายาวเอายากหลายเบิ่งยาวๆเด้อ ถ้าโดนแล้วคุ้มมันเฮ็ดยาก มันบ่มีไฟเผามันก่อ บ่มีกาบบักพร้าวมันคือเอาน้ำได้แท้มันห้างใหญ่จังเด กาบบักพร้าวก็บ่ได้เอามามันบ่เอามามันนั่นว่าสิหาใบกล้วยเผาเอาพะนะ ห้างใหญ่มันก็เฮ็ดยากซุบัดนี้ แล้วก็อันเอาว่าหันก็เอาอันใบกล้วยละอัน เป่าควันเอา อืมที่ห้างมันอยู่ในอยู่อันห้างใหญ่พร้อมบัดนี้ เดี๋ยวยากคลิปเอาสิยาวจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอา โอ้ยโฮมกับโบนี่อยู่ ฟ้าปวดตีนใช่ปะ ซ้ำของเมียเจ๊ขวัญบ่ห้างมันน่ะ ปวดตีนเนี่ยโอ้ย ปวดตีนนั่นเต้าคือสิยางหอดรถบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ก็เปรียวหักหัก หักลงมา แล้วข้างบนใช่ เออหนาว
โอ้ย ควันก็ค่อยค่อย แล้วท้ายแล้วขาขอท้ายรูปจังหน่อยก่อน ห้างกับสิหยุดพ่อห้างพี่น้องเอ้ย ควันเดี๋ยวพ่อหิมฮีนี่ ปุ้มไปเอาอีกห้างหนึ่ง ตั้งไว้สั่นแล้ว ถือห้างกับสิรถเว้ย มันคือข้างงานนี่แท้ เอาออกซะ บุ๋มว่ามาเฮ็ดซอยอ้ายบ่บุ๋ม อันนี้สิใส่ผู้เดียวได้หั่งเนี่ย เดี๋ยวจะฟ้องกัน ไปใหญ่มองพี่น้องเอ้ย หั่งกับเป็นไรไหมแล้วล่ะ โทษ หั่งกับดีสีกว่าหั่งหรอบ่มาเฮ็ดซอยกันโอ้ย โอ้ยแทนที่จะมาเฮ็ดซอยกันเว้ย ไปทางอื่นสิ หั่งกับดีขาดกับพองกันเว้ย บ่เบิ่งดอกที่เฮ็ดนี่อย่ามาเอิ้น แทนที่เฮ็ดซอยกันเปล่าเฮ็ดซอยจะวันห้างเป็นไปทั่วแล้ว ใจหายเว้ย มันเสียวเบิดซะ มันไปอหย่าง ทั้งที่ทายทั้งที่ใจเอ้ยเนาะ เว้ย ใส่ใจเฮ็ดให้มันเดียวอืม เห็นบ่พี่น้อง เห็นจะแล้วไปเด้อ ใส่ถุงกัน จักมันเปล่าไปหยังฉันดีมาจับซอยกันจับเส้นถุงซอยกันกับบัว นี่มึงนี่หัวน้ำหวานมึงจะคักผมน้ำหนามึง มึงจะจือ เอาเมียนปานนั่นแหละ มันบ่อยากมาจับมาหยังไร แตกซะ กันนี่สิมาจับใส่ถุงซอย โอ้ ใส่ยังไงเนาะบัดนี้ห้างก็สิขาดโอ้ยเนาะ นักขิวหายก็กี้เกือบใช่ปะ จะมันใส่ถือไล่บ่ถือไล่โอ้ใส่บ่ได้ดอก น้ำหวานก็แตกโอ้ แค่นี้สิมาจับซอยก่อนแหม จมเด้อเถอะเว้ยใจหายเว้ย มันเคยใส่ได้บ่ผู้เดียวนี่หังใหญ่ปานนี้ แต่แตนตอดก็โมโหไว้แห้งเหรอเด้ มันยานะ แต่ก็สร้างแม่มันก็ยังก็ยา ได้สวนเหรอ ใจหายเว้ย มันเป็นตะเบิงบ่บัดนี้ อืม แต่แม่มันสิเป็นไปได้ถึงมือ หัวน้ำหวานก็แตกเพราะหัวน้ำหวานอืม แม่นปานนั้นล่ะมันเฮ็ดยากหลาย ยังเตียนตัวยังเจ็บตีนยังโมโหอยู่ อืม เด้อ โอ้ย ไปทำนี่นะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนได้อีกบ่ อืม อืม วันนี้ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องห้างสุดท้ายบูมสิเอาสิไปเอาอีกมันนั่น มาอยู่ใหม่น้ำหวานก็บ่มีเป่าละห้างหน่อยนี่ได้สีห้างทางนี้นี่ อืม ห้างก็สิเฮ็ดตัดงาออกอยู่มันมัดถุงก็ได้นี่สีห้างทางนี้แหละ อันนี้เหลือตั้งแต่เมื่อวานนี่บูมไปหามากก็ลงสวย ก็ได้เติมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคอยเฮ็ด คลิปให้ผู้เจ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า